อ่าวันนี้ วันนี้เราจะ
อืม
มาเรียนรู้วิชาน้องกันเปิด เปิดอะไรนะ เปิดอะไรนะ Google Meet ใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งดิกลับก่อนดิ ก่อนอื่นต้องอะไรก่อน กลับก่อน กลับก่อนดิก่อนอื่นต้องไปทำอะไรก่อน ต้องไปโหลดอะไรก่อน โหลดอะไรก่อน
Google มีเอ้ย
นะ Google Meet ที่ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
Google ใช่
ใช่กด Google Meet แล้วกด พอโหลด Google Meet เสร็จแล้วปุ๊บมาต่อนี่ไง คุณครูส่งลิงก์มาให้แล้วใช่ไหมแล้วกลับก่อนกลับก่อนแป๊บนึงอ่าครูส่งลิงก์มาให้แล้วปุ๊บแล้วทำไมต่อฮะขอเข้าร่วม อืม
นู้น
ขอเข้าร่วมแล้ว โอ้ โห
Please get your basic English books na.
โอ้วันนี้วิชาอะไรครับวันนี้หึวิชาอะไรหนู
Number twenty-two.
โอเค
Okay, hello.
งั้นแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวต้องการเรียนก่อนใช่ไหมโอเคบ๊ายบายเพื่อนก่อนแล้วบ๊ายบายโอเควันนี้ต้องการเรียนภาษาอังกฤษ